บ้านที่อยู่ตรงนั้นมาก่อนเนี่ยค่ะจะเป็นบ้านอย่างเงี้ยบ้านเก่าๆก็เราก็ยังอาศัยอยู่ได้นะคะเป็นบ้านที่เราต้องอาศัยอยู่ทีนี้อยากให้ความสนใจนิดนึงผู้รับเหมาก่อสร้างว่ามาสำรวจดูก่อนไหมมาสำรวจดูก่อนไหมว่าเราจะมีความเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่ว่าที่นี่ที่เดียวนะคะขอให้ดูทุกที่เลยค่ะที่ประชาชนเนี่ยยังเหล็กหล่นลงมาถ้าเกิดมาโดนหัวคนหัวแตกไปหรืออาจจะตายไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถจะแก้ไขได้ง่ายถ้าเป็นอย่างโดนหลังคาบ้านโอเคแก้ไขได้ก็เลยอยากให้สนใจตรงนี้นิดนึงค่ะช่วยดูให้ทุกที่ไม่ไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้สนใจในชีวิตความสุขของประชาชนแต่ดิฉันอยากจะขอขอบคุณในทีมงานหนึ่งสามสามเจ็ดนะคะเพราะว่าหนึ่งสามสามเจ็ดได้มาได้ทันท่วงเวลาทันเหตุการณ์ได้มาดูแลแล้วก็ได้ไปพูดให้ให้เราอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกมีความประทับใจอะค่ะขอบคุณมากนะคะ
อบอุ่นเหมือนครอบครัวเดียวกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าสนใจขนาดนี้ในการทำงานที่ดีๆขนาดนี้เราก็อยากจะชื่นชมพวกคุณนะคะและขอให้คุณทำงานอย่างนี้ต่อไปอีกนะคะช่วยเหลือดูแลในชีวิตส่วนตัวของประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ขอชื่นชมพวกคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ชัด